อ่าสวัสดีครับ พี่น้องอ่าแฟนหมอลำรัตนศรีมินตาเทยราชนะครับผมอ่ามื้อนี้มาเก็บบักนาวครับ พี่น้องเพราะว่าบักนาวกำลังตรงนะครับ
ไม่น่าลาเลย
กำลังตรงพอดีครับ บักนาวครับ พี่น้อง บักนาวรัตนศิลป์หน่วยใหญ่ครับเอ่อสมบูรณ์ครับพี่น้องปลอดสารพิษน้ำเนาะครับ ผมอ่านี่แล้วเออกิจกรรม เอ่อการทำสร้างหากินบ่ได้ขาดนะครับผมเอ่อภารกิจทุกมือนี่ต้องมีสู่แข่งกันนะครับนางเอกสาว ขอดสีกับ
สวัสดีค่ะ
นัตตี้
สวัสดีค่ะ
มาเก็บบักนาวน้ำกัน
บักหน้าปลอดสารค่ะตัวอีนี่บ่ปลอดสารนี่
พี่เอามาปลอดสารพี่
ไอ้
บ่
บักหน้าจะเก็บโอเคเก็บโหลดแม่แล้วบอกว่าให้เก็บเก็บ
เอาว่าฉายาให้พี่น้องเพิ่นฟังน้ำด้วยเออ
รสชาติปลาสถานค่ะ
เขาบอกเขาว่าไปเลยจิ
แม่น
ไอ้คอด
ไม่หยังหญิงอีปอบเอ้ยขวาน
ไอ้ไอ้นัทไอ้ไอ้นัท
บักเน่า
เลยกูเป็นแม่ยิงกูเป็นแม่ยิง
เอาเป็นไม่ยิ่งสิ
ไอ้ขวานอีปอบ
โอ้ยอีหาผักมึงเอ้ย
ทุกหัว
มึงเบิ่งหมองไหนมึงไม่ยิ่งเลยนี่
เมียมาเบิ่งกดอีห่านี่มึงสิตอดกูจิ
กำลังตรงเนาะกำลังตรงสิเนาะ
เก็บบักนาวนะให้มันอันใดหน่อยอันแก่ๆในเด้อขอดมึงจะสู่เอามั่วอะไร
เก็บมาแล้วเราบางหน้าเนาะเก็บไปมันกินเลยเหมือนนั่นล่ะ
เดี๋ยวกำลังฮ้อน
เก็บเบิดต้นบ่จะไปเก็บอีกบ่อ่ะ
เย็บเบิดส่วนบ่ได้
เออ
ตัวมันนุ้ยตัวแก่
มันมันเอาบ่เป็นได้ยังไงไอ้โอ้สมบัติพี่บ่ายอีหลีกันยังไง
กูบ่เป็นบ้าเด้อตะกู
บ่บ่ายยังไงยามวันพระมึงเล่นรออยู่เบิดมือขึ้น
กูบ่ได้เป็นบ้าเด้อกูกินยาเศร้าบ้างหาว่ากูเป็นบ้าเป็นบ่
มันเบิดแล้วไปง่ายง่ายง่ายเอาอ่านขึ้นได้หลายเร็วเถอะคือจังถือกระตาเป็นไงเป็นไงมามาหัน
ต้นไม้รู้มันโดกแห้งเนาะพูดล่ะ
บ่แม่นดอกเท่ของเฮานั่น
โดกคักโดกแห้ง
ว่าแล้วถืออันกระตามาบางหันก็สิได้เลย
นี่คือมะนาวนะคะที่เราดูแลกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นมะนาวที่มีความอุ๊ยอันนี้คืออะไรนี่ผู้ใดมารักนี่มึงพ่อได้เนี่ยเนาะพ่อได้เก็บไว้
อีหามึงเอ้ยเราไปเห็นถุงก็สิว่าคนมาหลัก
ก็เลยว่ามันถุงขี่เนาะ
ว่านั่นเด้ออยังไม่เกิดเด้อ
อันนี้เอาไปส่งร้านนะครับส่งร้าน
ด้านคุณนายเป็นคนสวยค่ะ
เออ ร้านคุณนายปินขนมจีนนะครับผมเออสามแยกบ้านกอกพี่น้อง
ปิ่นมณีศรีสุดาทิพย์นะคะ
เสียนตรงมาจากเอ่อหม้อภาคนะครับผม
อ่า อาจจะเป็นคนสงสัยนะคะว่าเป็นหญ้าคือหลายแท้เพราะว่าเขาต้องการให้หญ้ากับบักนาวนี่อยู่ผสมผสานกันค่ะระหว่างหญ้ากับบักนาวเอื้อเกื้อกูลต่อกันค่ะ ที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของหญ้าค่ะ เบื้องหน้ามันเลยพี่น้อง
มึงสิมาเกลือกุนแม่มึงอย่างอีหา
เอา
แม่เราสั่งให้มาตัดมึงบ่มาตัดมึงฆ่าแต่นอนเว้น
เอาคุณนอนอยู่สากูพระตื่นมาให้อีปอบมึง
ตื่นก็ตื่นสวยๆโอ้
เฝ้า เจ้าฟ้าเจ้าหมอกนะมึงนี่เนาะ วันนี้พี่น้องก็สิมาฟังก่อนรับมาพี่น้องเนาะ
เพิ่นบอกให้มาเก็บอันเน่า
เออได้ไปก่อนล่ำ
กูไม่ให้ได้ทองอยู่เนี่ย
เอามาทองกับว่าไปในหนังสือนี่แหละเท่ากับเป็นธรรมชาติเกื้อกูลกันระวังก่อนล่ำกับหนังสือก็เกื้อกูลกันไปนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาและที่ไปคือมึง
แต่มึงย่างอยู่เนี่ยมึงได้จักหน่วยไปขอดเลาะอยู่หัน
โอ้ย
อ้ออีห่านี่
ถาม
มึงเสียวจักบาทนี่ปานน่าจะได้มึงแม่ค่าเก็บบักหน้าเศร้าบาท
กูถามมึงเนี่ยมึงจะได้คือกลายเป็นกระเทยกูถามมึงเนี่ย
มึงน่ะล่ะมึงบ่ถามว่า
มึงอยากอายเจ้าของบ่แล้วหนากูว่าไม่นั่นนึกว่าเรา
ว่าให้มันพ้นจะขออีผา
ของกูก็ว่าเจ้าของเลยกูก็เลยว่ามึงเด้ว่ามึงก็เตะปากกันตัวเนาะ
ก็ว่าอยู่ ก็ว่าสลากูว่าหญ้าหลายๆอยู่นี่บ่ต้องตัดดอกเอาไปหีขอดกินกับบักหมี
มันได้
มา
เอาว่าเลยตาม
มันบ่แม่นบ่แม่นว่ามีแต่บักอันนาวเด้พี่น้อง มีฮอดบักพริก เบิ่งบักพริกเด้อพี่
ก็ถึงว่าได้หลายเราก็ได้
เนี่ย บักพริกก็หลายหลาย
ขอสีนี่เป็นซื้อน้ำฉันกูคิดว่าเราขอเขา
ผู้ใดแต่งก่อนให้เนาะบัด
ลามอีห้ามจะได้ต่อเนื่องอีห้ามนี่ลาม
ส่วนว่าตัวของนางคือนัชชาดาลาน้อย
อีห้ามหมอซะ
เอาว่าที่แรกว่าขึ้นจะได้ก่อน
ส่วน
ขอสีนี่เป็นเสื้อน้ำฉัน
เออ
ใส่
เอาหันหน้าด้วย
มึงมึงใส่แอคโคเนี่ย
ไก่พี่น้องเพิ่นเห็นหน้านำแน่ตัวเนาะ
เมื่อว่าเมื่อว่าขอสีนี่เป็นซื้อน้ำฉัน
เออ
ส่วนว่าตัวของนางซื้อนัชชาดาลาน้อย
บอแมนให้ว่าจังซี่ให้ว่าจังซี่
แสดงสินพร้อม ขอดสีแสดงสินพร้อมนะ
ขอสีนี่ซื้อเป็นเสื้อน้ำฉัน ส่วนว่าตัวของนางซื้อดัชชาดาราน้อยอีปอบมึงจังซี่
เออมึงก็รับ มึงมึงรับให้กูฟังก่อนอีผากมึง
เคยรับมันฟังไปฟังสิ
เออ รับโลด
แม่นแล้วเนาะ
อืมรับไป
ขอดสีนี่เป็นเสื้อน้ำฉัน ส่วนว่าตัวของนางซื้อนัชชาหน้าน้อย
ด่าล่าน้อย
ตีหามดาราน้อยตีว่ามัน
กูยังจำได้อยู่
กลัวมันหน้าน้อย
มึงอ่านไปว่าหัน
ส่วนขอดสีตัวคอยหาผัวพ่อได้เพื่อนพะนะเอาหาผัวบัดนี้
หาผัวพ่อได้เพิง เพิงหยัง
เพื่อน
เพิ่งได้ยกลังเลยนะพ่อได้ยกลังบ่เตะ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 
ว่ามีไผกำเกิงทุ่มเท่าใดกับบ่ได้ใจคอยอยู่บ่เป็น เอาน้ำต่อไป
ใส่ละฮอดใส่ละ
บ่อยู่บ่เป็นอีปอบ
สันนัชชากะบ้าเวนหาทุ่มแต่คอนไว้อุ้ยทุ่มบักยมทุ่มบักหมี
เบื้องกล้องนี่ฮะมึง
ก็ได้กิน พอหน่อย
อีฮะเดี๋ยวทำนองไหนนี่ทำนองเขมราชอีบอกส่วนนาชากะบ่เว้นหาทุ่มตะคอนไว้ ทุ่มบักย่อมทุ่มบักหมีขอบ่ได้มีกันพ่อหน่อย
บ่ได้กิน
ขอหาไว้ก่อน
ตาบ่
เดี๋ยวเอาไหมเอาเสียงหน่อยครับส่วนนาชากับบ่เว้นหาสุ่มตะคอนไว้สุ่มบักย่อมสุ่มบักหมีบ่ได้กินพ่อน้อย
เออ
สร้างขอสีต่อข่อยคนสวยจนคนซาหาสุ่มแต่ดาราพระเอกหมอลำกับบ่เว้นกลางเต้นอยู่สู้ปี ทุ่มบักนั่นทุ่มบักนี่ ทุ่มบักนั่นทุ่มบักนี่จนว่าบ่เหลือหยังโอ้ยจะนอนมันมันขาดจนคนสิ
ทุ่มบางนั้นทุ่มบางนี้จนว่าบ่เหลือหยัง
มาเอาลงในเร็วมันมีแนวลง
เอาผมมีแนวร่มดิ
บ่
โอ้ยตนจุดลงโหลดอีผากมึง
เอาละค่ะแล้วกันนี่นี่คือต้นบักกูดค่ะพี่น้อง
มานะมามาไปมามาเก็บใต้ต้นเถอะ
อันนี้คือต้นตำลึงค่ะ เพราะว่า
โอ้หลายอีหลีครับพี่น้อง
พี่น้องที่หกหกเลยพี่น้อง
แต่ละต้นดกขนาดครับเออดกขนาด
ที่หกพี่น้อง
อันนี้อันอันนี้ต้นผักหวาน
อันนี้ต้นมะม่วง อันนี้ต้นมะม่วงพันละมุนค่ะ
เอาผักหวานหยังนี่
ผักผัก ผักหวานปลากำลังสวยงาม
ป่าป่าที่ห้าผมไม่ได้บ้าน
ต้นอีกต้นน้อยๆหนึ่งอายมันบานมันต้นใหญ่ย้อนใส่ใจ
มึงอย่าเว้าเข้าไปมึงเว้า
อ่ะเก็บผักขาโอ้เก็บผักกันนะ
มึงอย่าเว้า
เก็บผักหวาน เก็บผักหวานนี่เห็นปะ
มึงอย่าเว้าเข้าไปมึงเว้าอีหามึงมีสิทธิ์เว้า
เก็บผักหวาน
นะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ
เดินมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพาเพื่อนมากินหญ้า
พี่น้องที่หกหกจะเป็นราคาจะได้พี่น้องแต่รางว่าละสองล้านที่ตรงนี้
สุนัชชานี่กับพากล้วยมากินหญ้า
เออ
ข้าวกินข้าวกินข้าวแล้วข้าวไป
โอ้สิได้จักร้อยหน่วยแล้วนี่
ได้ได้ร้อยกล้วยเลยเด้อนะไอ้
เอาจักร้อยหน่วยครับส่งจักร้อยหน่วยนี่
ก็บ่ได้ไปไปอยู่ว่าเป็น
ได้เท่าใดเอาเอาส่งตัว
ระยะจ้าก็บ่เว้นหาขึ้นตะคอนไว้ขึ้นเป็นหมอยบ่นี้อุ้ยเขาเขาเขาต้องว่า
อืมเนี่ยนี่เขาบอกให้บอกอุ้ยบอกแต่
อารมณ์
นี่คือเอามือเต่านี่ยูทูบเบอร์มันส่งอัน
ขอด ขอดสีนี่เป็นซื้อน้ำฉันส่วนว่าตัวของนางซื้อดาชาดาลาน้อย
ส่งเอส ส่งเอส ส่งขอความมา มันมันส่งอันไหนมา
ขอดสีขอดสีนี่เป็นเสื้อน้ำฉัน ส่วนว่าตัวของนางซื้อนาชาดาลาน้อยโอ๊ยสูงเกินไป พี่สูงกว่า
มาหลายเสียงแต่แบบ
ขอดสี
ไว้
ขอดสีนี่เอาเอาขี้ไปยังไงเอาน้ำมันเอาขี้ไปเลยเอาน้ำไปให้หลุมหนาหลุมหลังนี่นะคะนี่ก็คือมะนาวนะคะมะนาวมันมันเป็นมะนาวแป้นบอกคือมะนาวอย่าง
อันเนี้ย
โอ้มะนาวอย่างคะ
มันน่าอหย่างแบบว่า
ท่านหน่วยงานไม่ดีมันต่อไป
ที่ว่าน้ำน้ำที่ดี
นี่ก็คือตะไคร้นะคะ
มะนาวเปลือกนี่
นี่คือตะไคร้หอมนะคะ จะมีความหอมมากนะคะมะนาวแต่ละลูกนี้จะมีความเปล่งปลั่งน้ำเยอะนะคะ บีบนะอันหน่อยนึงนะคะ จะได้ประมาณกะล่อนหนึ่งค่ะรอยนี่คือมะนาวของเรานะคะ นี่คือความเจริญเติบโตนะคะ ใบมันจะ
หามึงเอ้ยมึงได้บ่ถึงจะร่อนนึงมึงถีบกระดาษนะจ๊ะ
ชัน มากนะคะ ค่ะ นี่คือบริเวณพื้นที่ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าไร่นะคะ
เกิดเรื่องจริงอยู่
ที่เรา
ก็เกิน
รังสรรค์ในการปลูกมะนาวนะคะ นี่คือมะนาวพันธุ์
ท่านหยัง
อ่า พันธุ์มาจากกัน
ผู้เวียง
พันธุ์มาจากกันผู้เวียงค่ะ
เออ
เป็นของอ่าคุณแม่อื่นค่ะ ที่เล่าได้เอามาปลูกมาอย่างแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณคณะกรรมการซีเอ็นมุมนะคะขอบคุณเราเทพเทวานะคะที่ให้เราได้กินบักนาวอันงามๆแล้วค่ะ นี่เป็นมะนาวที่มีความอร่อยมากค่ะ พี่น้อง อ่าผสมนะคะบักนาวนี่หวานค่ะแต่ว่าสิ
ขอบคุณเราเทพที่ว่าอหย่างเราเคยคิดว่าบริมาปลูก
อ๋อหาเขาก็อาศัยเทพเทวาแล้วเนาะบ่หาเพิ่นเพิ่นก็สิมาอยู่น้ำเฮาบ่หาผีผีก็อยู่น้ำเฮาบ่หาปอบปอบสิมากินตับ เราต้องพูดหาสิ่งดีๆ ใส่เป็นโควิดตอนเช้านะคะ เพราะว่ามะนาวเนี่ยจะมีความอร่อยมากค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีหน่วยมันจะตรงมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ
หลานเป็นบ่ซื้อเด้อคุณมักบกตุ่มเด้
แมน
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้แต่ละชนิดมันก็มีความคุณภาพในในลูกของมันต่าง
อ่าครับผมขอบคุณทุกแรงใจเด้อครับ ผมนี่ก็คือเอ่อความเป็นอยู่อีสานบ้านเฮาเนาะครับ ผม อ่า
ทุกคนว่า
มีสวนอ่ามีบักนาวมีของปลูกของฝังอ่าพ่อได้ระบายหัวจิตหัวใจนะครับ พี่น้องอ่าเพื่อสู่กับอ่าโลกโควิด กับเศรษฐกิจบ้านเมืองย่ำแย่แบบนี้นะครับ ผมอ่าอันนี้ก็ส่งตลาดได้นะครับ ผมส่งร้านค้าได้อ่าถ้าอยากได้บักนาวรัตนศิลป์อ่าไปซื้อที่ร้านเอ่อเจปิ้นนะครับ ผม ขนมจีนนะครับ ผมสามแยกบ้านกอกครับพี่น้องเส้นตรงมาจากอ่าเส้นหม้อภาคนะครับ ผมขอบคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้องจะได้กลับปากเอ่อกดซับตะไคร้ให้ช่องหนึ่งยูเอ่อช่องช่องยูทูบหนึ่งสุรชาตินะครับ พี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ครับสวัสดีครับพี่น้อง.